ผมอยู่กับเกมใหม่นะคุณผู้ชมครับ เกมทำลายและก่อสร้างนะผม ดูดิ ดูห้องขับเขาดิแม่สุดยอดปะล่ะ เป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยครับผม อันนี้ก็เป็นช่อง TayLor Excavator แล้วกันนะผมก็ผมลงไปในช่องหลักไปแล้วนะครับใครอยากดูก็ตามไปดูได้แล้วกันนะผม แต่ว่าช่องนี้ก็จะมีเดี๋ยวจะอาจจะลงอาจจะลงรัวๆเลยก็ได้นะผม เพราะว่าช่องหลักผมจะลงเป็นเกม MudRunner ภาคใหม่แล้วกันนะผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผม อันนี้คือผมเล่นค้างไว้แม่งมันไม่ save ให้เลยคุณผู้ชม พระเจ้า โอ้โห มันไม่ save ให้เลยอ่ะ เอาเดี๋ยวเข้าเข้าเกมไปนะครับคุณผู้ชมครับ เอาไม่ได้เสียบจอย เดี๋ยวเสียบจอยก่อน อ่านี่ครับพอเข้ามามันก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยแล้วกันนะ เนี่ยมันให้แบบ ให้ทำแบบเหมือนเดิมเลยอ่ะ เออ แล้วก็เราก็มา start job อย่างเงี้ย นะผมก็เหมือนเดิมอ่ะ เออ มัน อ่ะ ดูดิจักรสอนบ้าบออะไรก็ไม่รู้ กด Tab ขึ้นมานะผม อ๋อ กด Tab ค้างเพื่อดูโทรศัพท์นะผม ว่าเราทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับผมเนี่ย job เขาก็ให้ถางหญ้าเนาะ กด E เดินมาตรงนี้เพื่อกด E ขึ้นนะครับ คือรถคันนี้มันจะขึ้นข้างหน้านะครับ รถไอ้แบบนี้นะ มันจะขึ้นข้างหน้านะครับ แล้วก็ มันสอนให้ให้เราหันนะครับผม สอนเพื่ออะไรให้เราหัน สอนทำไมก่อน สอนทำไมก่อน อันนี้ซูมนะครับ อ่า นี่คือซูม ใช้เมาส์นะครับ ลากก็เพื่อซูมแล้วกันนะครับผม แล้วก็ กด E หันมาตรงนี้แล้วก็กด E นะครับผม เพื่อดูจ็อบนะครับ ดูที่โทรศัพท์ของเราได้เลยแล้วกันนะครับผม กด E ครั้งเพื่อออกนะครับ อ่า แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ กด E เพื่อดูสถานะของรถนะครับผม กด E กด E ตรงนี้เพื่อเปิดไฟนะครับผม อ่า เพื่อเปิดไฟ แล้วก็ กด C เพื่อเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ นี่เป็นไง นะครับผมก็ผมเล่นให้ดูแล้วใน อ่า ช่องหลักเนาะ ช่องใหญ่ ช่องใหญ่ อันนี้กด E ค้างเพื่อเปิดไฟนะครับ เพื่อดับไฟเปิดไฟก็กดตรงนี้ได้นะครับผม มีแต่ปะเนี่ย กดแท็บ กดแท็บเพื่อสลับมุมกล้องนะครับผม นี่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ A W S อ่า เพื่อแบบว่าเคลื่อนย้าย A D A D เพื่อเลี้ยวนั่นแหละนะครับผม อ่า คลิก คลิกขวาเลื่อนขึ้น หรือว่าหรือลูกศร อ่า หรือขับ หรือกดลูกศร ก็ได้นะครับผม คือ หรือกดลูกศรก็ได้นะครับ นี่ อ๋อ ผมว่าคลิกเมาส์อ่ะง่ายกว่าเนาะ แล้วยังไงต่อเขาบอกว่าให้เราถางหญ้านะครับคุณผู้ชม ก็คือไอเนี้ยมันจะมีแบบว่า เออ โหรถมันช้าเนาะ นี่ รถมันช้ามากเลยอ่ะ รุ่นอะไรวะเนี่ยอ่ะ ก็คือเขาให้เราถางหญ้านะครับก็คือใช้ใช้จอยขับก็ได้นะครับคุณผู้ชม ใช้ให้ให้เราใช้บุ้งกี๋ในการถางหญ้านะครับผม ก็ตอนละสิบนาทีแล้วกันนะครับสำหรับช่องนี้นะครับผมเพราะว่าช่องนี้ผมอัดไม่เกินก็ประมาณนี้แหละสิบนาที สิบนาทีพอนะครับ เอ๊ ชิวๆครับผม ก็สามารถขับจอยก็ได้นะขับจอยก็ขับง่ายนะครับเดินหน้าถอยหลังเนี่ย เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แค่นี้เองอันนี้ก็ยก นะ ง่ายไหม เฮ้ยใครบีบแตรวะเนี่ย นะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนมุมกล้องนะครับผม ไปเดี๋ยวเราทำงานกันดีกว่าทำงานกันดีกว่า ปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวกันนะ อ๋อ อ๋อนี่นี่คือซูมนะครับผมกดค้างไว้แล้วก็ซูมอ่า อยากได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นอือ อันนี้เราก็ถางหญ้าก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ถางหญ้าก่อน ถางหญ้าออกให้หมดเลยครับ ถางออกให้หมดถางออกให้หมดถางออกให้หมดไปเลย อย่าไปสนอย่าไปเครียดครับผมอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสนะโอ้ยซีเรียสแล้วกันนะผม ถางหญ้าออกจนกว่าภารกิจจะเสร็จนะครับ เออถางไปถางไปถางไป คือรถถางหญ้าแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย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  โอ้โหขับไม่ค่อยเป็นแล้ว ขับไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมขับไม่ค่อยเก่งอะดิอ่า อืดนี่ โอ้โหดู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 นี่เป็นไง นี่เป็นไงโอ้ยยกล้อโชว์เป็นหนึ่งถอก อ่าเป็นไงล่ะ มันสามารถอ่า ตั้งค่า control ได้ปะ อ่าคอนโซลนั่นเหรอเอ๋ อ่าอ่าคีย์บอร์ดอ่าจอยอุ้ยมีจอยสติ๊กด้วยเหรอ อ่ามันปรับเป็น ไอ เอส โอ ได้ปะแบบมาตรฐานมาตรฐานอะไรเงี้ยไม่ได้เลยเหรอ โอ้โหพระเจ้าเอ้ยเราสามารถเพิ่มเพิ่มได้อีกนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเพิ่มได้อีกนะแต่ว่าผมทำไม่เป็นเลยครับคุณผู้ชมอันนี้คือการขับรถขุดใช่ไหม อ่าอันนี้คืออะไรวะ ไออ๋อนี่คือการขับ excavator อะไรใช่ไหม อ๋อขับรถเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อคือก็คือเลือกได้เลยว่า รถคันนี้อยากให้ขับแบบไหนใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ปึ๊บ เราแต่ว่าภารกิจของเราก็คือถางหญ้าก่อนนะครับคุณผู้ชม ถางหญ้าก่อนเออ <laughs> คือเดี๋ยวเกมนี้ผมจะลงช่องนี้แล้วกันนะครับลงลงช่องเล็ก นะครับผม ชิวๆชิวๆชิวๆสบายๆนะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวก่อนนะกี่นาทีแล้วเนี่ย สบายๆ ปึ๊บโอ้ย ถางหญ้าครับถางหญ้า ถางหญ้าครับถางหญ้า ปึ๊บโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันถางยากจัดเลยว่ะเอามันต้องมันต้องตั้งบุกกี่ ต้องตั้งประมาณไหนประมาณนี้ ถางหญ้าไม่ใช่ง่ายๆมึงเอารถอันนี้มาถางหญ้าเนี่ยนะโอ้โหอะไรของพี่แกวะเนี่ย โอ้โหให้เอารถไอ้อะไรก็ไม่รู้มาถางหญ้าเนี่ย อ่ะ ฟืบอ่าว่าไปครับว่าไป ชูแฮบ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  ถางหญ้าครับถางหญ้า เออแต่มันแบบว่าดันถอยปุ๊บมันถอยเลยนะ ก็คือ control เนี่ยตามมือเราเลยนะครับตามมือเราที่เราแบบตามมือที่ที่ตัวละครเขาขยับเนี่ยตามมือเป๊ะๆเลยนะครับ control เหมือนกันเลยนะครับ อ่า ปึ๊บนี่ครับ จับอะไรครับเสียจับอะไรครับ ต้องมีการเลี้ยงแบบว่าเลี้ยง control control ด้วยนะครับ ปึ๊บ อ่านี่ครับนี่เลยนี่เลยนี่เลย ฟึบฟึบฟึบเดี๋ยวผมพาไปแยกนะเดี๋ยวผมพาไปแยก <laughs> เดี๋ยวผมพาแยกครับผม อ่าถางหญ้าออกให้หมดครับ แต่ก่อนอื่นเราถางหญ้าก่อนคุณผู้ชม คือผมเกมนี้มันไม่ save ให้ผมก็งงเหมือนกันคือผมเพิ่งอัดในช่องหลักได้เป็นสองวิดีโอเองนะครับ ได้ได้สองวิดีโอเอง ปึ๊บอ่า โอ้โหนี่พี่ให้เอารถอะไรนี่มาถางหญ้าเนี่ยพี่เอ้ย โอ้โห <coughs> เกมนี้มันไม่ควรที่จะชิลไม่ใช่เหรอมันควรที่จะบึ้มบั้มซัมเบ้ไม่ใช่เหรอ อ๋อมีแบบว่าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์อะไรวะเนี่ย เปอร์เซ็นต์อะไรวะเนี่ยไอตัวบุ้งกี่ตัวหน้าบุ้งกี่คือเปอร์เซ็นต์อะไรวะ อ่า ปึ๊บอ่าถอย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  โอ้โหเวลาเลี้ยวมันเลี้ยวยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมอู้เวลาเดินน่ะตึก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 เลยสมจริงอยู่สมจริงอยู่ สมจริงอยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่คุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวเอาเอาช่องนี้ฝึกเล่นดีกว่าเนาะ นี่ จวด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  อืดอืดอืดดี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  เออเอาลงก่อนลงก่อน ดีโอ้โหโอ้โห หืม อ๋อมันต้องตั้งแบบว่าตั้งบุกี้มันแบบตรงๆอ่ะเออตั้งแบบแนวนี้อ่ะประมาณเนี้ยคุณผู้ชม นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ อ่าเอ้ยมันยังไม่สิบนาทีเลยนี่หว่าใช่หรอมันช้างอยู่นะ ประมาณนี้แหละสำหรับ อ่าวิดีโอแรกเนาะคุณผู้ชมเอาชิวๆเลยเดี๋ยวเล่นเกมนี้ให้ดูยาวๆเลยแล้วกันนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้แต่ว่าจะลงช่องนี้นะครับ อ่าเพราะช่องหลักผมจะลงเป็นเกม MudRunner ภาคใหม่นะครับ เดี๋ยวไอช่องนี้ก็อ่า รอตัวเต็มมาเลยก็ได้นะครับผม รอรอตัวเต็มมา เออโอ้โห โอ้โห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 อือหืออือหือ มันไม่เสร็จสักทีวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ใครจะจ้างไหมครับมีใครจ้างไหมครับ มันไม่เสร็จสักทีวะพระเจ้าเอ้ย แล้วถางหญ้าปุ๊บหญ้าหายไปเลย <laughs> ถางหญ้าปุ๊บหญ้าหายครับผม <laughs> หญ้าหายไปกับตาครับผม อ๋อมุมกล้องนี่เราต้องเราต้องแบบว่าเลื่อนเองครับ เขาเขาไม่หมุนให้นะครับ มีทั้งดีทั้งเสียแหละ เออนี่เราผมจะมาพามาต่อตัวแยกนะครับวิดีโอหน้าเนาะคุณผู้ชมเนาะพามาต่อตัวแยก อ่าจัดไปครับจัดไป ลงเกมอื่นกันบ้างนะลงเกมเดียวเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับผม <laughs> เออ แต่เกมนี้ก็มีรถขุดนะได้ขับรถขุดสมจริงมากสมจริงกว่าใน อ่า Construction อีกนะครับผม โอเคครับผม อ๋อมันมึงเสร็จยังเนี่ยพี่เอ้ยมันเสร็จยังวะเนี่ย เอาถางหญ้ายังไม่เสร็จอีกหรอใกล้แล้วนี่หว่า ใกล้แล้ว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  ถางถางหญ้าใกล้จะเสร็จแล้ว ฟืถางหญ้าใกล้จะเสร็จแล้วฟึบฟึบ ปึ๊บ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  ภารกิจครับเดี๋ยวน่าจะเหลือแค่ตรงนี้นะผมอ้าวเสร็จแล้วนี่หว่าสวัสดีครับ ดูต่อวิดีโอหน้าครับผม